โอ้ย เฮ็ดหยังอีกช่างใหญ่
ฮะ
เฮ็ดหยังอีก
จูนรถ
เอามอเตอร์ไซค์เอาแล้วไป
มอเตอร์ไซค์ก็แล้วแล้ว อันนี้จูนรถใหญ่ต่อ
โอ้ยเนาะ มันแล้วหรือว่ากูเฮ็ดอาญาอยู่หั่นน่ะแหม
500 แรงม้า ฟังเสียง ฟังเสียงเว้ย เดี๋ยวก็ปรับน้ำมันลงก่อน
โอ้ย มึงเฮ็ด
ข้อยจะจูนเบิ้ลตัดพร้อม
ฮะ
เบิ้ลตัดทับระเบิด แล้วก็เดินหอบพร้อมพี่ รถกระบะเจ้านะ
เออ
เอาปะ
ว่ากูย่านมันห่าง เบิ่งสั่งสิบ่ อันนั้นจะขั้นเว้ย โอ้ย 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 โอ้ย
เดินเรียบ
เรียบร้อย
รุ่นนี้ออกสามนี่สะบัดเลย
ปึ้งเลยเนาะ
สับสี่นะ โดด
ซ้ำ F-16 ไปเลย
บ่เห็นเลย ไล่ควันไหม ไล่ควันบางๆ
เออ
พอควันท่วมไหล น้ำมันลงหลาย มันสิเฮ็ดให้หัวฉีดตายไว